ตัณหาและฉันทราคะ รากแก้วและผลไม้พิษ ตอนที่ 1 ตัณหา มหาจักรพรรดิผู้หิวโหย และฉันทราคะ นายกองม้าเร็วผู้เจาะจงเป้าหมาย เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้อาตมาภาพจะขอนำตัณหาและฉันทราคะ มาอธิบายให้ท่านทั้งหลายได้เห็นความแตกต่าง และความสัมพันธ์ระหว่างธรรมะสองประการนี้ เราต้องไม่มองมันเป็นเพียงคำศัพท์ แต่ต้องมองให้เห็นเป็นสภาวะที่มีชีวิต เป็นตัวละครที่กำลังโลดแล่นอยู่บนเวทีแห่งจิตใจของเรา ตัณหาคือมหาจักรพรรดิผู้ไม่เคยอิ่ม ขอให้ญาติโยมทุกท่านจงหลับตาลงเบาๆ แล้วนึกภาพตามอาตมา ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจเรา มีมหาจักรพรรดิองค์หนึ่ง ประทับอยู่บนราชบัลลังก์ จักรพรรดิองค์นี้ทรงมีพระนามว่าตัณหา พระองค์ทรงมีอำนาจเบ็ดเสร็จเด็ดขาด เป็นผู้ขับเคลื่อนอาณาจักรแห่งชีวิตนี้ทั้งหมด แต่พระองค์ทรงมีลักษณะพิเศษอยู่อย่างหนึ่ง คือทรงมีความหิวโหยอยู่ตลอดเวลา เป็นความหิวที่ไม่เคยมีวันสิ้นสุด ท้องพระโรงของพระองค์นั้นเปรียบดั่งหลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่ง แต่ไม่เคยมีวันเต็ม ความหิวโหยของจักรพรรดิองค์นี้ไม่ได้เจาะจงว่าอยากจะเสวยสิ่งใดเป็นพิเศษ แต่มันคือสภาวะแห่งความพร่อง คือความอยาก ที่แผ่ซ่านอยู่เป็นพื้นฐาน เป็นพลังงานขับเคลื่อน พระองค์เพียงแต่รู้ว่า เราต้องการ เรายังขาด เราต้องหามาเพิ่ม ความหิวโหยนี้แสดงออกได้สามลักษณะใหญ่ๆ เมื่อทรงปรารถนาในความสุขทางประสาทสัมผัส อยากได้รูปสวยเสียงเพราะ นี่คืออาการของกามตัณหา เมื่อทรงปรารถนาที่จะดำรงอยู่ อยากให้อาณาจักรของพระองค์ยิ่งใหญ่เกรียงไกร อยากมี อยากเป็น อยากคงอยู่ตลอดไป นี่คืออาการของภวตัณหา เมื่อทรงปรารถนาที่จะทำลายล้างสิ่งที่ไม่พอใจ อยากให้ศัตรูพินาศ อยากให้ความทุกข์หายไปจากอาณาจักร อยากไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นี่คืออาการของวิภวตัณหา จักรพรรดิตัณหา พระองค์ไม่ได้เสด็จออกไปรบด้วยพระองค์เอง พระองค์เพียงแค่ประทับอยู่ณศูนย์กลาง แล้วแผ่กระแสแห่งความหิวโหยออกไปทั่วทั้งอาณาจักร ฉันทราคะคือนายกองม้าเร็ว ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ เมื่อจักรพรรดิตัณหาทรงแผ่กระแสแห่งความหิวโหยออกไป ก็จะมีขุนศึกคู่พระทัย ผู้ทำหน้าที่สนองพระบรมราชโองการ ขุนศึกผู้นี้เชี่ยวชาญการรบเฉพาะด้าน มีสายตาที่แหลมคม และมีพละกำลังในการเข้ายึดเกาะเป้าหมายอย่างเหนียวแน่น เขามีนามว่า ฉันทราคะ ซึ่งเปรียบดังนายกองม้าเร็ว หน้าที่ของนายกองฉันทราคะ คือการควบม้าเร็ว คือความคิดออกไปลาดตระเวนอยู่ตามชายแดนของอาณาจักร ชายแดนนั้นก็คือทวารทั้งหก คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ เมื่อใดก็ตามที่สายตาของนายกองผู้นี้ไปปะทะเข้ากับเป้าหมายที่น่าสนใจ เช่น ไปเห็นกวางทองตัวหนึ่ง เปรียบได้กับรูปสวย หรือได้ยินเสียงปี่แก้วอันไพเราะ เปรียบได้กับเสียงที่น่าฟัง ทันใดนั้นเอง นายกองฉันทราคะก็จะเกิดอาการล็อกเป้า ความหิวโหยโดยรวมของจักรพรรดิจะถูกเจาะจงลงมาที่เป้าหมายนั้นทันที นายกองจะเกิดความพอใจอย่างยิ่งยวด และความกำหนัดยินดีอย่างรุนแรง ที่จะต้องจับกวางทองตัวนั้นให้ได้ จะต้องเป็นเจ้าของปี่แก้วเหล่านั้นให้ได้ อาการจดจ่อ เพลิดเพลิน กำหนัด อยากได้ ยึดติดอยู่กับอารมณ์เฉพาะหน้านี้ นี่แหละคือการทำงานของฉันทราคะ สรุปความสัมพันธ์ในมิติแรก ตัณหาคือจักรพรรดิ เป็นสภาวะแห่งความหิวโหยโดยรวม เป็นพลังขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลัง เป็นเหตุที่มีสภาวะเป็นนามธรรม ไม่เจาะจงเป้าหมาย ฉันทราคะ คือ นายกอง เป็นอาการกำหนัดยินดีที่เกิดขึ้นกับเป้าหมายเฉพาะหน้า เป็นผู้ปฏิบัติการที่ชายแดนคือขันธ์ห้า เป็นผลที่มีสภาวะเป็นรูปธรรม ที่เจาะจงเป้าหมายอย่างชัดเจน ดังนั้น ตัณหาจึงเป็นเหมือนแรงโน้มถ่วงของโลก ที่เรามองไม่เห็น แต่รู้ว่ามีอยู่จริง และมีอิทธิพลต่อทุกสิ่ง ส่วนฉันทราคะก็เปรียบเหมือนการที่ผลแอปเปิลร่วงลงสู่พื้น ซึ่งเป็นปรากฏการณ์เฉพาะหน้าที่เรามองเห็นได้ด้วยตา และเป็นข้อพิสูจน์ว่าแรงโน้มถ่วงนั้นมีอยู่จริง ในตอนต่อไป อาตมาภาพจะพาท่านไปสำรวจสมรภูมิรบของนายกองฉันทราคะให้ชัดเจนยิ่งขึ้น เพื่อตอบคำถามว่า เหตุใดสนามรบของเขาจึงต้องเป็นดินแดนแห่งขันธ์ห้าเสมอ และเหตุใดจักรพรรดิตัณหาจึงมีความเกี่ยวข้องกับวงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดโดยตรง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
ตัณหาและฉันทราคะ รากแก้วและผลไม้พิษตอนที่สอง สมรภูมิแห่งขันธ์ห้าและวัฏจักรแห่งกาลเวลา เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในตอนที่แล้วเราได้เห็นภาพของจักรพรรดิตัณหา ผู้เป็นแรงขับเคลื่อนจากส่วนกลาง และนายกองฉันทราคะ ผู้เป็นหน่วยปฏิบัติการรบเฉพาะกิจ ในตอนนี้เราจะมาสำรวจให้ชัดเจนว่า สมรภูมิรบของนายกองผู้นี้คือที่ใด และเหตุใดอำนาจของจักรพรรดิจึงแผ่ไพศาลข้ามภพข้ามชาติได้ สมรภูมิปัจจุบันขณะ อาณาเขตของฉันทราคะ ที่ท่านผู้ถามได้ตั้งข้อสังเกตไว้อย่างแหลมคมว่า เหตุใดหนอ ในพระสูตร พระพุทธองค์จึงทรงผูกโยงฉันทราคะเข้ากับขันธ์ห้าอยู่เสมอ คำตอบนั้นก็เพราะว่าดินแดนแห่งขันธ์ห้าคือสมรภูมิรบเพียงแห่งเดียว ที่นายกองฉันทราคะจะออกปฏิบัติการได้ เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญการรบในปัจจุบันขณะเท่านั้น ขอให้ญาติโยมลองพิจารณาตาม ขันธ์ห้าอันได้แก่ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณนั้น แท้จริงแล้วมันก็คือประสบการณ์ทั้งหมดของเราที่กำลังปรากฏขึ้นในขณะนี้ ณ วินาทีนี้ รูปก็คือทุกสิ่งที่กำลังปรากฏทางทวารกายของเราในขณะนี้ ภาพที่ตากำลังเห็น เสียงที่หูกำลังได้ยิน กลิ่นที่จมูกกำลังสัมผัส เวทนาก็คือความรู้สึกที่เกิดขึ้นสดสดร้อนร้อนๆ เป็นสุขเป็นทุกข์ หรือเป็นความรู้สึกเฉยๆ จากการกระทบนั้น สัญญาคือความจำได้หมายรู้ในสิ่งที่ปรากฏ การระลึกได้ว่านี่คือดอกไม้ หรือการนึกถึงใบหน้าของบุคคลในอดีต ความทรงจำนั้นก็คือสัญญา สังขารคือกระแสคิดปรุงแต่งที่กำลังไหลวนอยู่ในใจ การคิดต่อยอดไปในทางดี หรือคิดฟุ้งซ่านไปในทางร้าย เกี่ยวกับสิ่งที่รับรู้ วิญญาณคือตัวความรู้แจ้งที่เกิดขึ้นในขณะนั้น สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน เป็นตัวรับรู้ที่บริสุทธิ์ก่อนการปรุงแต่ง ในกองฉันทราคะจะออกปฏิบัติการได้ก็ต่อเมื่อมีอารมณ์สดๆมาปรากฏที่ชายแดนคือทวารทั้งหก เขาไม่สามารถไปกำหนัดยินดีในรูปในอดีตที่ดับไปแล้ว หรือเสียงในอนาคตที่ยังมาไม่ถึงได้โดยตรง แต่เขาสามารถกำหนัดยินดีในสภาวะแห่งสัญญา คือความทรงจำถึงรูปในอดีตที่ผุดขึ้นมาในใจ หรือกำหนัดยินดีในสภาวะแห่งสังขาร คือความคิดปรุงแต่งถึงเสียงอันไพเราะในอนาคต ซึ่งสภาวะทั้งสองนี้ก็ล้วนกำลังปรากฏเป็นธรรมารมณ์ทางใจในปัจจุบันขณะอยู่นั่นเอง อุปมา ขอให้จินตนาการว่าฉันทราคะ เปรียบเสมือนแมงมุม ส่วนขันธ์ห้าเปรียบเสมือนใยแมงมุมที่มันชักเอาไว้ แมงมุมจะรับรู้จะวิ่งเข้าไปรัดและดูดกินเหยื่อได้ก็ต่อเมื่อมีแมลงมาติดใยในปัจจุบันขณะเท่านั้น มันไม่สามารถไปจับแมลงที่เคยบินผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้ได้ สมรภูมิของมันจึงถูกจำกัดอยู่บนผืนใยแห่งปัจจุบันเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ พระพุทธองค์จึงทรงสอนให้เรามีสติ คอยเฝ้าดูอยู่ที่ขันธ์ห้า เพื่อจะได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนบนใยแมงมุม และรู้ทันในกองฉันทราคะ ในทันทีที่มันเริ่มเคลื่อนตัวออกจากศูนย์กลาง การปฏิบัติวิปัสสนาจึงเป็นการรบในสมรภูมิปัจจุบันขณะ เพื่อสกัดกั้นในกองผู้นี้โดยตรง วงล้อแห่งกาลเวลา พระราชอำนาจของตัณหา ทีนี้เรามาพิจารณาถึงองค์จักรพรรดิกันบ้าง ตัณหามีขอบเขตอำนาจที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก อำนาจของพระองค์ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในปัจจุบันขณะ แต่แผ่ไพศาลครอบคลุมทั้งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต พระองค์คือผู้ที่หมุนวงล้อแห่งกาลเวลา หรือที่เรียกว่าสังสารวัฏ ตัณหาในอดีต คือความทะยานอยาก ความหิวโหยในชาติก่อนๆ ได้กลายเป็นกรรมที่ส่งผลมาถึงปัจจุบันทำให้เราต้องมาเกิดเป็นอย่างนี้ มีขันธ์ห้าเป็นอย่างนี้ จักรพรรดิตัณหาในอดีต คือสถาปนิกผู้ออกแบบพระราชวังคือชีวิตในปัจจุบันของเรา ตัณหาในปัจจุบัน คือความหิวโหยที่กำลังขับเคลื่อนเราอยู่ในขณะนี้ ที่กำลังส่งในกองฉันทราคะออกไปปฏิบัติการ เพื่อแสวงหาสิ่งต่างๆ มาบำเรอความอยาก ทุกครั้งที่ในกองฉันทราคะออกไปยึดติดกับขันธ์ห้า มันก็คือการสร้างกรรมใหม่ ซึ่งก็คือการหว่านเมล็ดพันธุ์สำหรับอนาคต ตัณหาในอนาคตคือความปรารถนา ความอยากมีอยากเป็นในวันข้างหน้า สภาวะที่เรียกว่าภวตัณหา ปรารถนาจะเกิดในสุคติภูมิ หรือความอยากที่จะไม่เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ สภาวะที่เรียกว่า วิภวตัณหา เช่นการภาวนาไม่อยากให้ความทุกข์เกิดขึ้นอีก ความอยากเหล่านี้ คือพลังงานที่จะผลักดันให้วงล้อแห่งภพชาติหมุนต่อไปไม่สิ้นสุด อุปมา หากฉันทราคะเป็นแค่คลื่นที่ซัดเข้าฝั่งในปัจจุบัน ตัณหาก็เปรียบเสมือนกระแสน้ำอุ่นน้ำเย็นที่ไหลเวียนอยู่ทั่วทั้งมหาสมุทร กระแสน้ำนี้เองที่เป็นตัวกำหนดลมฟ้าอากาศ ก่อให้เกิดพายุ และเป็นต้นกำเนิดของคลื่นลูกแล้วลูกเล่า ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต มันคือระบบนิเวศทั้งหมดของมหาสมุทร มิใช่เพียงปรากฏการณ์ที่ชายฝั่ง ดังนั้น การจะดับทุกข์ให้สิ้นเชิงได้นั้น จึงมิใช่แค่การหลบหลีกคลื่นที่ชายฝั่ง อันเป็นการสกัดกั้นฉันทราคะ แต่ต้องทำลายระบบกระแสน้ำที่เป็นต้นตอ คือการทำลายตัณหาให้สิ้นซาก ซึ่งทำได้ด้วยการเจริญอริยมรรคมีองค์แปดนั่นเอง ในตอนสุดท้าย อาตมาภาพจะขอสรุปด้วยอุปมาที่ชัดเจนที่สุด เพื่อเปรียบเทียบวิธีการทำงาน และจุดที่เราต้องเข้าไปตัดวงจรของธรรมะทั้งสองประการนี้ ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร
ตัณหาและฉันทราคะ รากแก้วและผลไม้พิษ ตอนที่ 3 รากแก้ว แห่งต้นอัศวัตถพฤกษ์และผลไม้พิษที่ปลายกิ่ง เจริญพร ญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย จากการสาธยายธรรมสองตอนที่ผ่านมา เราได้เห็นภาพของจักรพรรดิและนายกอง ได้เห็นภาพของกระแสน้ำและเกลียวคลื่น มาถึงในตอนสุดท้ายนี้ อาตมาภาพจะขอใช้อุปมาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้เคยตรัสไว้ แต่จะขอนำมาขยายความให้เห็นภาพการทำงานของตัณหาและฉันทราคะได้อย่างชัดเจนที่สุด ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงน้อมจิตพิจารณาถึงต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง เป็นต้นไม้ที่มหัศจรรย์และน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก เป็นต้นไม้กลับหัว ที่มีรากชอนไชอยู่เบื้องบน คือในภพภูมิต่างๆ และมีกิ่งก้านสาขาแผ่ลงมาเบื้องล่าง คือในโลกมนุษย์ ต้นไม้นี้มีนามว่าอัศวัตถพฤกษ์ ซึ่งก็คือสัญลักษณ์ของสังสารวัฏนั่นเอง ตัณหา คือรากแก้วที่มองไม่เห็น แต่ดูดซับอาหารหล่อเลี้ยงต้นไม้ทั้งต้น ณ เบื้องบนอันเป็นดินแดนที่มองไม่เห็น ต้นไม้แห่งสังสารวัฏนี้ ได้หยั่งรากแก้วอันทรงพลัง ชอนไชเข้าไปในผืนดินแห่งอวิชชา เพื่อดูดซับน้ำเลี้ยงของภพชาติตลอดเวลา รากแก้วที่ยิ่งใหญ่ แข็งแกร่ง และเป็นหัวใจหลักในการหล่อเลี้ยงต้นไม้ทั้งต้นนี้ ก็คือตัณหานั่นเอง รากแก้วตัณหานี้ เราไม่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเปล่า มันซ่อนตัวอยู่ใต้พื้นดิน เช่นเดียวกับตัณหาที่เป็นพลังขับเคลื่อนอันเป็นนามธรรม ที่ซ่อนตัวอยู่ในส่วนลึกที่สุดของจิตใจ รากแก้วนี้มีแขนงหลักอยู่3แขนง แขนงรากแขนงที่1กามตัณหาทำหน้าที่ดูดซับน้ำเลี้ยง จากผืนดินแห่งกามคุณอารมณ์ แสวงหาความสุขจากรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส แขนงรากแขนงที่สองภวะตัณหาทำหน้าที่ดูดซับน้ำเลี้ยง จากความอยากมีอยากเป็น พยายามหยั่งรากให้ลึกลงไป เพื่อยึดเกาะให้ต้นไม้คงอยู่ตลอดกาลแขนงรากแขนงที่สามวิภวะตัณหาทำหน้าที่ดูดซับน้ำเลี้ยง จากความปรารถนาที่จะทำลายสิ่งที่ไม่ต้องการ ผลักไสแร่ธาตุที่เป็นพิษ และพยายามจะขาดจากสภาวะที่ไม่ปรารถนา รากแก้วตัณหานี้เอง คือเหตุ คือสมุทัยที่เป็นผู้สร้างและหล่อเลี้ยงต้นไม้แห่งความทุกข์นี้ไว้ทั้งหมด ตราบใดที่รากแก้วนี้ยังไม่ถูกถอน ต้นไม้แห่งสังสารวัฏก็จะไม่มีวันตาย ฉันทราคะ คือผลไม้พิษสีสวยสดที่ปรากฏอยู่ที่ปลายกิ่ง เมื่อรากแก้วตัณหาได้ดูดซับน้ำเลี้ยงมาแล้ว มันก็จะลำเลียงผ่านลำต้น ผ่านกิ่งก้านสาขา และมาปรากฏผลณปลายกิ่งให้เราได้เห็น ผลไม้พิษที่มีสีสันสวยงาม กลิ่นหอมยั่วยวน และดูน่าลิ้มลองยิ่งนัก ที่ปรากฏขึ้นบนกิ่งก้านแห่งขันธ์ห้านี้ นั่นแหละคือฉันทราคะ ทุกครั้งที่ตาของเราอันเป็นกิ่งก้านหนึ่ง ไปกระทบกับรูปที่สวยงาม ผลไม้พิษฉันทราคะก็จะผลิออกมาทันที มันมีสีสวย กลิ่นหอม ชวนให้เราเอื้อมมือไปเด็ดมาชิม ทุกครั้งที่หูของเราไปกระทบกับเสียงที่ไพเราะ ผลไม้พิษฉันทราคะก็จะสุกงอม ส่งกลิ่นยั่วยวน เชื้อเชิญให้เราเข้าไปลิ้มลอง อาการที่เราเพลิดเพลินและติดใจในรสชาติของผลไม้พิษที่ปลายกิ่งนี้ คือการทำงานของฉันทราคะอย่างแท้จริง การปฏิบัติคือการตัดผลไม้พิษและขุดโค่นรากแก้ว บัดนี้เมื่อเราเห็นภาพทั้งหมดแล้ว เราก็จะเข้าใจแนวทางการปฏิบัติได้อย่างแจ่มแจ้ง การปฏิบัติในเบื้องต้นคือการเจริญสติ การมีสติเปรียบเสมือนชาวสวนผู้ชาญฉลาด ที่คอยเดินตรวจตราต้นไม้ เมื่อเขาเห็นว่ามีผลไม้พิษเปรียบเสมือนฉันทราคะกำลังจะสุกงอมที่ปลายกิ่งไหน เขาก็จะใช้กรรไกรแห่งสติ รีบตัดผลไม้นั้นทิ้งไปเสีย ก่อนที่เขาจะอดใจไม่ไหว แล้วเผลอเด็ดมันมากิน นี่คือการสกัดกั้นที่ปลายเหตุ คือการระวังที่ขันธ์ห้า ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำได้ในชีวิตประจำวัน เพื่อป้องกันไม่ให้พิษของมันซึมซาบกลับเข้าไปหล่อเลี้ยงรากแก้วให้แข็งแรงยิ่งขึ้น การปฏิบัติในเบื้องสูง คือการเจริญปัญญา แต่การตัดเพียงผลไม้พิษ มันก็จะงอกออกมาใหม่อยู่ร่ำไป เพราะรากแก้วมันก็ยังดูดซับอาหารอยู่ หนทางที่จะยุติปัญหานี้ให้สิ้นซาก คือการใช้จอบและเสียมแห่งปัญญาวิปัสสนา ขุดลึกลงไปที่โคนต้น ทำลายผืนดินแห่งอวิชชา และขุดโค่นรากแก้วแห่งตัณหาทั้งสามแขนงให้สิ้นซาก เมื่อรากแก้วถูกถอนขึ้นมาแล้ว ต้นไม้ทั้งต้นย่อมต้องยืนต้นตาย ไม่อาจผลิใบออกผลได้อีกต่อไป นี่คือการดับทุกข์ที่ต้นเหตุ คือการบรรลุถึงพระนิพพาน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าการสาธยายธรรมอย่างละเอียดต่อสามตอนนี้ จะทำให้ท่านผู้เจริญในธรรม ได้เห็นถึงความเหมือน ความต่าง และความสัมพันธ์อันลึกซึ้ง ระหว่างตัณหาและฉันทราคะ ดุจดังเห็นเส้นลายมือของตนเอง ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร